ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง wartech zone ช่องที่คุณจะได้รู้จักกับสุดยอดเทคโนโลยีด้านอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธรถถังเครื่องบินรบหรือระบบป้องกันทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดในโลก หากคุณเป็นคนที่หลงใหลในเทคโนโลยีการทหารและอยากอัปเดตข้อมูลล่าสุดแบบเจาะลึก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับขีปนาวุธข้ามทวีปที่ทรงพลังที่สุดของจีน DF-41 หรือ Dong Feng-41 ซึ่งในเวอร์ชันปี 2026 นี้มีการอัปเกรดที่น่าทึ่งทั้งในด้านความแม่นยำ รัศมีทำการและเทคโนโลยีหลบหลีกระบบป้องกันขีปนาวุธที่ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในอาวุธนิวเคลียร์ที่โลกต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด DF-41 เป็นขีปนาวุธข้ามทวีปแบบ ICBM ที่ออกแบบมาเพื่อส่งหัวรบนิวเคลียร์ไปยังเป้าหมายที่อยู่ห่างไกลกว่าหมื่นกิโลเมตร จุดเด่นของมันคือสามารถบรรทุกหัวรบแบบ MIRV ได้สูงสุดถึง 10 หัวรบ ซึ่งหมายความว่าขีปนาวุธเพียงลูกเดียวสามารถโจมตีเป้าหมายได้พร้อมกันถึง 10 จุด และแต่ละหัวรบสามารถพุ่งแยกเป้าหมายออกจากกันในระหว่างการบินตอนสุดท้าย ทำให้การสกัดกั้นโดยระบบป้องกันของศัตรูเป็นไปได้ยากมาก ในเวอร์ชั่นปี 2026 มีการเปิดเผยว่า DF-41 ได้รับการปรับปรุงในหลายด้านโดยเฉพาะระบบนำวิถีใหม่ที่ใช้ AI ในการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมและระบบต่อต้านจากฝ่ายตรงข้ามแบบเรียลไทม์ทำให้ความแม่นยำเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และสามารถหลบหลีกจากระบบต่อต้านขีปนาวุธอย่าง THAAD หรือ GMD ได้ดีขึ้นกว่าเดิมนอกจากนี้ยังมีการใช้วัสดุคอมโพสิตรุ่นใหม่ที่ทนความร้อนสูงและมีน้ำหนักเบา ช่วยให้พิสัยการยิงไกลขึ้นอีกกว่า 13,000 กิโลเมตร สำหรับการยิง DF-41 นั้นสามารถทำได้จากรถบรรทุกเคลื่อนที่ ทำให้มีความคล่องตัวสูงและยากต่อการตรวจจับโดยดาวเทียม นอกจากนี้ยังสามารถยิงจากไซโลใต้ดินหรือจากรางรถไฟได้เช่นกัน ถือเป็นระบบขีปนาวุธที่มีความยืดหยุ่นในการใช้งานสูงมาก ในด้านยุทธศาสตร์ DF-41 เป็นสัญลักษณ์ของพลังการยับยั้งนิวเคลียร์ของจีน ซึ่งมีเป้าหมายในการป้องกันประเทศมากกว่าการโจมตี โดยจีนได้ใช้หลักการ No First Use หรือการไม่ใช้นิวเคลียร์เป็นฝ่ายแรก แต่หากถูกโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ DF-41 จะเป็นอาวุธหลักที่ใช้ในการตอบโต้แบบทันทีและรุนแรงที่สุด ราคาของ DF-41 นั้นไม่เคยถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่มีการประเมินจากผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารว่า ราคาต่อหน่วยของ DF-41 รวมระบบเคลื่อนย้ายหัวรบและอุปกรณ์ควบคุมทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 20-25 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อระบบหรือประมาณ 730-900 ล้านบาทไทยต่อชุด ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่มีราคาสูงแต่คุ้มค่ามากในเชิงยุทธศาสตร์ เพราะสามารถทำลายล้างเป้าหมายสำคัญของศัตรูได้ในระดับเมืองใหญ่หรือฐานทัพนิวเคลียร์ของฝ่ายตรงข้ามได้ในคราวเดียว DF-41 ปี 2026 ยังมีรายงานว่าได้ทดลองติดตั้งหัวรบไฮเปอร์โซนิก ซึ่งจะเพิ่มความเร็วของขีปนาวุธในช่วงปลายมากกว่าแมค 20 ทำให้ยากต่อการสกัดกั้นอย่างมาก ระบบนำวิถีของหัวรบไฮเปอร์โซนิกนั้นสามารถเลี้ยวหลบแบบอิสระและเปลี่ยนทิศทางได้ตลอดการบิน ซึ่งสร้างความกังวลอย่างมากให้กับประเทศคู่แข่งอย่างสหรัฐอเมริกาและพันธมิตร NATO จากข้อมูลล่าสุดมีการระบุว่าจีนได้จัดวาง DF-41 ไว้ในพื้นที่ยุทธศาสตร์หอลายจุดทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นมณฑลเหอหนานซินเจียงหรือเสฉวนโดยสามารถสั่งยิงจากศูนย์บัญชาการกลางของ PLA ได้ภายในเวลาไม่กี่นาที ซึ่งถือว่าเป็นความพร้อมรบที่สูงมากในบริบทของสงครามนิวเคลียร์ แม้ว่าโลกจะหวังว่าจะไม่มีการใช้งานจริงของอาวุธนิวเคลียร์ใดๆ แต่การพัฒนาของ DF-41 สะท้อนให้เห็นถึงการแข่งขันด้านอาวุธที่ยังคงดำเนินต่อไปอย่างเงียบๆในโลกยุคปัจจุบันและการมีอาวุธที่ทรงพลังเช่นนี้ทำให้จีนมีสถานะที่เข้มแข็งขึ้นในเวทีการเจรจาระดับโลก นี่คือหนึ่งในระบบอาวุธที่น่าจับตามองมากที่สุดในโลกยุคนี้ และยังเป็นตัวอย่างของเทคโนโลยีทางทหารที่ผสมผสานความแม่นยำ ความเร็วและพลังทำลายอย่างลงตัวที่สุด ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกความเห็นของคุณเกี่ยวกับ DF-41 ว่าคุณคิดอย่างไรกับพลังของมัน และอยากให้เราทำวิดีโอเกี่ยวกับอาวุธไหนอีกในอนาคต อย่าลืมกดติดตามช่อง wartech zone เพื่อไม่พลาดการอัปเดตเรื่องราวเทคโนโลยีการทหารใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลกขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า หากคุณต้องการเวอร์ชั่น 7,000 คำหรือเวอร์ชั่นพร้อมเสียงพากย์หรือแบบมีคำบรรยายสามารถบอกเพิ่มเติมได้เลยครับ